สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องสู่ผู้สุคนนะครับ รับชมอยู่จังหวัดใดประเทศใดคอมเมนต์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับ มื้อนี้บ่ได้ลงคลิปฉาบโดนแล้วนะครับบ่ได้ลงคลิปเดินผ้าโดนแล้ว มานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับอ่า เดินผ้าล่องยาวล่อง slope นะครับ อ่าอันใดที่ปูนมันบ่เต็มนะครับเราก็ป้ายเสริมเข้าไปได้นะครับ เพื่อที่จะมันจะได้แปะผ้าได้นะครับฝ้าจะได้บ่เกิดการแตกร้าวในอนาคตข้างหน้านะครับ ก็คือเก่านะครับ มากับเหล็กโป้คู่ใจกระบะคู่ใจรองเท้าสร้างดาว <laughs> อ่ะมาเดินผ้าให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับพอใส่ปูนแล้วเราก็มาวางผ้านะครับ ติดผ้าปิดรอยต่อนะครับ ติดให้กลางรอยต่อนะครับ มันสิได้บ่มีปัญหาสิได้บ่เกิดรอยแตกร้าวนะครับ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่ผมบ่มักจับกระบะเดินผ้านะครับ มันสิมาบังมุมกล้องนะครับ มาบังมุมกล้องพี่น้อง พี่น้องก็สิอ่าเบิ่งบ่ชัดนะครับ อาจสิขาดหายไปบางขั้นตอนก็ทำให้อ่าเกิดความบ่เข้าใจได้นะครับ ผมก็เลยบ่อยากจับกระบะเดินผ้านะครับ อันคลิปนี้ อี พี นี้ก็เลยได้จับกระบะเดินผ้ามันก็ อ่ะก็อย่ามันครับ อันนี้ก็เดินผ้าแล้วก็ รีดปูนเข้าไปครับ ทับให้มันเต็มรอยต่อนะครับ รีดปูนเข้าไปให้มันเกิดความเรียบเนียนให้มันเต็มเต็มร่องนะครับ ปูนที่มันหล่นร่องออกมานะครับเราก็ใส่เหล็กโป้เก็บขอบข้างออกนะครับ เวลาดึงเกียงมันสิได้บ่นูนนะครับสิได้ อ่าเรียบเนียนสิได้บ่บ่มาแซะออกที่หลังนะครับ อ่ารีดปูนเข้าไปครับรีดปูนเข้าไปให้มันเต็มร่องนะครับ ผมสิอ่าเติมปูนเข้าไปก่อนสองรอบนะครับ แล้วก็มาเก็บข้างออกนะครับซ้ายขวา รีดเก็บข้างออกให้ดีนะครับอย่าให้มันนูนจนเกินไปนะครับอย่าให้มันหนาจนเกินไปเวลาฉาบมันสินูนครับ เวลานูนมันสิแก้งานยากนะครับ แก้เก็บงานยากนะครับบ่คือมันบ่เต็มนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคการโป้หัวสกรู โชว์พาวจักเล็กหน่อยว่าซั่น <laughs> อ่ะโป้ปิดหัวสกรูหัวสกรูก็สิปิดสองรอบนะครับ โป้สองรอบครับ อี พี นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอลาทุกท่านไปก่อนขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ